สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษวัยที่ 3 อายุระหว่าง 25-36 ปีค่ะ หรือเกิดระหว่าง 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมของ วันนี้ชมดาวและคณะจะพาชาวราศีเมษวัยที่ 3 และสมาชิกชมดาว เข้ากราบสักการะพระธาตุหริภุญชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองลำพูนค่ะ พระธาตุหริภุญชัยหรือวัดเจดีย์หลวง เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูน มีเนื้อที่ทั้งหมด 28 ไร่ 3 งาน 26 ตารางวาค่ะ พระธาตุหริภุญชัยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลำพูน และเป็นหนึ่งในพระธาตุสำคัญแห่งดินแดนล้านนาค่ะ และนอกจากนี้พระธาตุยังเป็นพระธาตุประจำปีของคนเกิดปีระกาตามคตินิยมความเชื่อของชาวล้านนาด้วยค่ะ ทางวัดกำลังจะมีงานลำพูนลานบุญล้านนาครั้งที่ 12 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้ค่ะ และใครที่เกิดปีไก่อย่าพลาดเทศกาลโคมแสนดวง ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยเมืองลำพูนปีนี้ค่ะ มาถึงลีลาของดวงดาวที่เดินอยู่ในดวงชะตาของชาวเมษวัยที่ 3 กันค่ะ คุณมีไพ่อัศวินเหรียญปรากฏขึ้นอยู่ที่จุดเจ้าชะตาค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีหัวการค้ามาแต่กำเนิดเลยค่ะ มีความเป็นไปได้ที่คุณจะเป็นคนที่อยู่ในวงการของนักการธนาคารค่ะ เป็นคนหมุนเงินเก่ง เป็นคนที่อยู่ใน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินทุกๆรูปแบบค่ะ ข้อเสียของชาวราศีเมษวัยที่ 3 ในปี 2567 คุณค่อนข้างจะเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ใจใหญ่ ใจดี กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ชอบทำอะไรที่เสี่ยงๆค่ะ 5 ดาบในภพสหัชชะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง บางครั้งสูงมากเกินไปค่ะ จนเข้าขั้น เป็นคนดื้อรั้น เป็นคนอวดดื้อถือดีด้วยค่ะ แต่โดยธรรมชาติของไพ่อัศวินเหรียญแล้วนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบค่ะ ไม่ชอบทำอะไรสุ่มเสี่ยงสักเท่าไหร่ เขามีคติประจำใจค่ะว่าปลอดภัยเอาไว้ก่อนเป็นดีที่สุดค่ะ ดังนั้นในปี 2567 สำหรับชาวราศีเมษในวัยที่ 3 อายุ 25-36 ปี คุณจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน หากินเก่ง หาเงินเก่ง แล้วก็ไม่ค่อยจะชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านชาวช่องเขาสักเท่าไหร่ค่ะ เป็นปีที่คุณจะต้องรู้จักที่จะอดออมค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ชาวเมษในวัยที่ 3 จะร่ำรวยในรอบ 12 ปีค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าคุณมีไพ่เดอะซันขึ้นที่การเงินด้วยค่ะ เมื่อเดอะซันมาเจอกับอัศวินเหรียญในจุดเจ้าชะตาไม่รวยในปีนี้แล้วจะไปรวยปีไหนคะ แต่ในขณะเดียวกันเราต้องไม่ลืมนะคะว่า The Sun เนี่ยก็เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ พระอาทิตย์อยู่ที่การเงินหมายถึงเงินติดปีกค่ะ ดังนั้น ขอให้รวยแบบยั่งยืนนะคะ ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวัง ไม่วางแผนการใช้จ่ายให้ดีเนี่ย ก็จะเกิดความไม่มั่นคงค่ะ แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึง ตามความหมายของดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในเรือนการเงินของชาวเมษค่ะ คุณมี The Moon ทำงานอยู่ในภพตนุค่ะ The Moon เป็นตัวแทนของความชักช้ายืดยาดค่ะ เป็นตัวแทนของอะไรที่มันไม่ค่อยคืบหน้า ไม่ได้เรื่อง รอ เลื่อนออกไป หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคาดหวังไว้ว่ามันจะเร็ว มันจะช้าค่ะ ไพ่ The Moon ในภพตนุสะท้อนให้เห็นว่าเจ้าชะตาอาจจะกำลังมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกวิตกกังวลใจอยู่ลึกๆ แล้วก็อาจจะเพิ่งผ่านเรื่องที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็เสียใจค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับการเงินการงานความรักครอบครัวได้ค่ะ ไพ่ The Moon ไม่ว่าเขาจะขึ้นที่จุดไหนในดวงชะตานะคะ สิ่งหนึ่งที่มักจะหนีไม่พ้นเลยค่ะ ก็คือเรื่องของอุปสรรคค่ะ The Moon ขึ้นตำแหน่งแรกต้องบอกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะเขาเป็นไพ่ตัวแทนของความเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางหรือไม่ก็เร่ร่อนค่ะ สอดคล้องกับทางดาวค่ะ คุณมีดาวราหูสถิตอยู่ในภพกัมมะของลัคนาวัยเป็นระยะเวลา1ปีครึ่งค่ะ ราหูหมายถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะ จึงมีความเป็นไปได้แล้วค่ะว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องย้ายบ้านหรือว่าย้ายงานค่ะ คนที่มีดาวราหูทำงานอยู่ในภพกัมมะ ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เจอนะคะ จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถเฉพาะตัว มีความชำนาญเฉพาะด้านค่ะ ขณะเดียวกันราหูทำงานอยู่ในภพวินาศของลัคนาเกิดด้วยนะคะ ในจุดนี้จะต้องระวังในเรื่องของการเงิน เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของงบประมาณรายรับรายจ่ายค่ะ โดยเฉพาะ คนที่อยู่ในงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับ เงินทองค่ะ ต้องระวังในจุดนี้ค่ะ อาจจะมีอุบัติเหตุทางการเงินทำให้คุณเสียเงิน หรือทำให้คุณเกิดการผิดพลาดในการทำงานที่มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ประสบการณ์จากคนในครอบครัวค่ะ นางเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ นางกำลังทำตัวเลขส่งสรรพากรอยู่ค่ะ แล้วอยู่ๆก็หันมาคุยกับเราแค่คำเดียว เท่านั้นเองค่ะ กดผิดเข้าสรรพากรไปดื้อๆเลยค่ะ 50,000 และนี่ก็คือตัวอย่างของเงินติดปีกค่ะ เงินที่พร้อมจะโบยบินไปจากเราได้ทุกขณะจิตค่ะ ตามความหมายของโครงสร้างดวงดาวค่ะ ดาวมฤตยูและเดอะซันในภพการเงินนั่นเองค่ะ ดังนั้น skill ในการทำงานของชาวราศีเมษในวัยที่ 3 จะต้องเนียบเฉียบคม และต้องตั้งอยู่บนความมีสติทุกลมหายใจเข้าออกค่ะ คุณมี10เหรียญทำงานอยู่ในภพลงทุนค่ะ คือภพปัตตนิและยังมีคิงดาบอยู่ในภพกัมมะค่ะ และต้องไม่ลืมว่าคุณมีไพ่เดอะมูนทำงานอยู่ในภพตนุด้วยนะคะ จุดนี้คุณจะต้องไม่ประมาทอย่างแรงเลยค่ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ปีนี้คุณได้ลงทุนอะไรใหม่ๆแน่ๆเลยค่ะ เส้นทางการเงินการงานค่อนข้างที่จะหลากหลายค่ะ แต่ต้องระวังเส้นทางเทาๆจากอิทธิพลของดาวราหูในเรือนวินาศด้วยค่ะ สรุปว่าการเงินของชาวเมษวัยที่ 3 ในปี 2567 ค่อนข้างดีค่ะ มีเข้ามาหลากหลายช่องทาง ขณะเดียวกันก็ออกหลายๆช่องทางด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานปีนี้จะเป็นปีที่คุณต้องใช้ความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ค่ะ คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ได้จับงานใหญ่ค่ะ ใครกำลังเจออุปสรรคในการใช้ชีวิต กลางปี 2567 เป็นต้นไปทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ คุณมีไพ่ The Lover และดาวพฤหัสทำงานร่วมกันอยู่ในภพลาภะของลัคนาวัยค่ะ ขณะเดียวกันในจุดนี้ก็เป็นจุดของลัคนาเกิดค่ะ ดังนั้นเจ้าชะตามีโอกาสประสบความสำเร็จก้าวหน้าในรอบ 12 ปีหลังจากเมษายน 2567 ค่ะ มาถึงความรักของชาวเมษวัยที่ 3 ประจำปี 2567 ค่ะ คุณมีไพ่10เหรียญทำงานอยู่ในภพปัตตนิค่ะ และตามมาด้วย The Lover อยู่ในภพลาภะของลัคนาวัยและเป็นจุดเดียวกันกับลัคนาเกิด นอกจากนี้ยังมีไพ่ The Moon ค่ะทำงานอยู่ในภพตนุของลัคนาวัยค่ะ เป็นโครงสร้างของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะจริงจัง มุ่งมั่นยึดติด แล้วก็มีเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกที่ค่อนข้างวุ่นวายใจ เครียดนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับความคลุมเครืออะไรบางอย่าง หรือ อาจจะ เจอปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหานั้นไปในทิศทางใดได้ด้วยค่ะ และด้วยโครงสร้างของไพ่เซตนี้บวกกับอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญในจุดเจ้าชะตา ก็อาจจะทำให้คนโสด ไม่รู้ตัวค่ะว่าตัวเองกำลังมีคนตามจีบอยู่ค่ะ แล้วก็บางทีเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าคนที่ตามคุณอยู่เนี่ยสร้างความรำคาญใจสร้างความอึดอัดใจให้เราด้วยซ้ำค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามจีบใครอยู่ และถ้าหากอยากจะประสบความสำเร็จก็คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง ที่สำคัญค่ะจะต้อง มีความสม่ำเสมอ มีความจริงจัง มีความจริงใจให้กับคนคนนั้นค่ะ ส่วนใครที่กำลังมีปัญหากับคนรักอยู่ในเวลานี้นะคะ โครงสร้างของไพ่ลักษณะแบบนี้ มีวิธีเดียวค่ะที่จะทำให้ทุกอย่างมันค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้ นั่นก็คือหันหน้าเข้ามาคุยกันค่ะ แล้วก็ต้องพูดจาภาษาดอกไม้ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเรามีไพ่ The Lover ในภพลาภะซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับลัคนาเกิดค่ะ จุดนี้ค่อนข้างจะมีอิทธิพลรุนแรงในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ มีความเป็นไปได้ค่ะว่าคุณอาจจะกำลังคบคนสองคนซ้อนกันค่ะ และถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ มันก็จะเข้าทาง The Moon ในภพตนุค่ะ นั่นหมายถึงว่ามันยากต่อการตัดสินใจค่ะ คุณมีไพ่3ดาบในภพมรณะ และมี2ดาบอยู่ในภพสุภะ ในขณะที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ครองของชาวเมษวัยที่3โดยตรงกำลังเดินวิปริตอยู่ในราศีเมษ และจะเดินผิดปกติเช่นนี้ไปจนถึงเมษายน 2567 ค่ะ เป็นโครงสร้างของคนที่กำลังมีความสับสนและต้องการตัดสินใจค่ะ คุณมีความลังเลค่ะ และกำลังตกอยู่กับสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะคลุมเครือค่ะ ทางออกของปัญหาก็คือ อย่ารื้อฟื้นเรื่องเก่าๆค่ะ ถ้าหากว่ายังคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับปัญหายังไงดีก็ต้องใช้ชีวิตให้เป็นปกติมากที่สุดค่ะ และถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเราเป็นฝ่ายผิดเต็มประตูต้องรีบขอโทษค่ะ ต้องพูดคุยกันด้วยภาษาดอกไม้เท่านั้นนะคะ และใครที่บ่นเก่งต้องบ่นให้น้อยลงค่ะ แต่ก็มีจุดสังเกตจุดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือคุณมีไพ่10ถ้วยขึ้นในภพวินาศซึ่งขึ้นคู่มากันกับไพ่ The Lover ในภพลาภะค่ะ นั่นหมายถึงว่าปัญหาของคุณค่ะกำลังจะยืดเยื้อเรื้อรังยาวนานไปตลอดปี 2567 เลยค่ะ และข่าวดีก็คือคุณทั้งคู่จะยังไม่เลิกกันในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ สำหรับปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของชาวเมษวัยที่ 3 ค่ะ คุณมีไพ่ The World ทำงานอยู่ในภพอริ 3 ดาบอยู่ในภพมรณะและ 10 ถ้วยอยู่ในภพวินาศค่ะ บวกกับอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญในภพเจ้าชะตาค่ะ เป็นโครงสร้างของคนที่มีความเป็นอยู่ดี มีกินมีใช้อยู่สุขสบายใจสบายกาย อาจจะสุขสบายมากจนเกินไป ก็เลยเป็นที่มาของโรค ความดันเบาหวานหัวใจค่ะ The World ในภพอริระวังจะแพ้อาหารทะเลนะคะ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และท้ายนี้ขอเชิญทุกๆท่านร่วมงานสมโภชพระอารามหลวง 338 ปี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านค่ะ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชสักการะ5สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชมนิทรรศการ 338 ปี เวทีเสวนาวิชาการ ชมการแสดงและฟังดนตรีในบรรยากาศแสงไฟตระการตา สวดมนต์ข้ามปี และเจริญสมาธิเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2566 ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 ค่ะ สำหรับชมดาวจะอยู่ประจำการบริเวณตึกแดงตึกนี้ค่ะ อย่าลืมมาร่วมกันสะสมเสบียงบุญเพื่อเกื้อหนุนพระศาสนากับงานสมโภชพระอารามหลวง 338 ปีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์นะคะ สำหรับเทปนี้คงต้องล่ำลากันไปก่อนค่ะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ